ครับก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะไม่ได้เจอกันนานนะครับหลังจากที่หายหน้าหายตาไปขอโทษทีช่วงนี้ก็ติดเรียนติดอะไรหลายๆอย่างนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำใช้คำว่าแนะนำเกมก็ไม่ได้คือจริงๆอย่างที่เห็นกันในปกคลิปนะครับผมจะมาเปิดกาชาของเกมเกมหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเกม pokemon ที่ผมไม่รู้ว่าเป็นเกมใหม่หรือเปล่าหรือว่าเขาเล่นกันมานานแล้วนะครับ คือเกมแนวนี้มันเป็นเกม fan-made นะครับ อย่างที่เข้าใจนะครับมันเป็นเกมเถื่อนไม่ใช่เกมแท้นะครับผมที่เคยบอกในเกมอ่า pokemon ที่ผ่านๆมานะครับว่าเกมพวกนี้นะครับพอโดนจับได้หรืออะไรเขาก็จะเปลี่ยนชื่อเกมไปเรื่อยๆนะครับเพื่อหลบเลี่ยงลิขสิทธิ์ต่างๆอะไรพวกนี้นะครับซึ่งในตอนนี้นะครับล่าสุดที่ผมสามารถค้นหาจาก Play Store ได้นะครับชื่อเกมมันจะชื่อว่า Monster Gym Championship นะครับอยู่ระหว่าง Early Access นะครับซึ่งทุกครั้งนะครับที่เกมพวกนี้ออกมามันก็จะอยู่ใน Early Access แบบตลอดกาลถาวรนะครับไม่มีทางที่จะพ้นจาก Early Access ไปได้นะครับเพราะว่าไม่งั้นมันจะโดนตรวจสอบทางด้านลิขสิทธิ์นะครับแล้วพอโดนตรวจสอบขึ้นมาเขาก็จะเปลี่ยนชื่อเกมหรือบางทีก็ปิดเซิร์ฟเวอร์ไปเลยก็มีนะครับแต่เกมนี้ก็ทำมาดูค่อนข้างจริงจังน่าดูก็ไม่รู้ว่าจะไปได้ไกลสักแค่ไหนนะครับเอาละมาเข้าเรื่องหลักดีกว่าเกมนี้เดี๋ยวถึงเวลาที่จะรีวิวเอาไว้อีกทีนึงนะครับวันนี้ผมจะมาเปิดกาชาให้ดูก่อนถามว่าทำไมผมไม่ทำคลิปรีวิวก่อนเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเล่นกันมานานแล้วนะครับแต่อย่างที่ผมบอกนะครับเกมพวกนี้ถ้าเป็นไปได้ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปเติมเงินมันก็ได้นะครับคือเบ็ดเสร็จทั้งหมดเนี่ยผมพูดเลยผมเติมเกมนี้ไปทั้งหมดแค่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าตอนนี้หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทผมอะเป็นยังไงนะครับ ซี พี Rank นะครับอันนี้เป็นการจัดอันดับ rank ของเซิร์ฟเวอร์เกมนะครับตอนนี้ผมเติมเงินไปแค่ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับผมอยู่อันดับที่ยี่สิบสี่ของเซิร์ฟนะครับคือค่าพลังของ pokemon ทั้งทีมรวมกันเนี่ยผมจะอยู่ที่อันดับยี่สิบสี่ของเซิร์ฟซึ่งก่อนหน้านี้ผมอยู่สักอันดับที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้พอไม่ได้เล่นเกมมาสักประมาณวันสองวันเนี่ยมันก็อันดับมาอยู่ประมาณนี้แหละเพราะงั้นอย่างที่บอกนะครับคุณไม่จำเป็นต้องเติมก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเติมเลยนะครับคือคุณเล่นปกติคุณก็เล่นได้เหมือนกันเกมนี้ แต่มันก็อาจจะไปช้านิดนึงนะครับแต่ผมก็มาได้เห็นไหมครับผมเติมไปแค่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทผมไม่ได้เติมไปเยอะแยะเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทถ้วนผมก็ยังสามารถ มาถึงจุดๆนี้ได้นะครับก็คืออันดับที่ยี่สิบสี่ของเซิร์ฟนะครับนี่ ให้ดูอีกรอบหนึ่ง ซี พี ซี พี Rank เนี่ยยี่สิบสี่ของเซิร์ฟนะครับอันนี้ชื่อผมผมเล่นอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับใครอยากเล่นก็ตามมาเล่นกันได้คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาทำตามจุดประสงค์ของคลิปนี้กันดีกว่านะครับผมมาเพื่อเปิดกาชาให้ดูซึ่งผมไม่รู้ว่าผมจะเปิดได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมลองไปคำนวณดูก่อนนะ อ่าผมต้องเข้าไปที่ Summon นะครับ ผมมีเหรียญอยู่เนี่ยอยู่ประมาณห้าสิบแปดเหรียญนะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อเพิ่มนะฮะ เอางี้ดีกว่าเรากดไปเลยแล้วก็เดี๋ยวได้เท่าไหร่ว่ากันตอนนี้นะครับ Summon นะฮะ อันนี้ผมจะไม่กดนะอันนี้เดี๋ยวเอาไว้เป็นคลิปแยกแล้วกันเพราะว่าอันนี้มัน ถ้าผมจะเข้าใจไม่ผิดมันน่าจะการันตี เอส เอส อาร์ ให้ผมตัวหนึ่งมั้ง นะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ เพราะงั้นวันนี้ผมจะมากดแค่ตู้ธรรมดา normal search นะครับ มาดูกันว่าเราจะได้กี่โล วิตินี่นี่เขาบอกว่าถ้าผมกดอีกทั้งหมดเจ็ดสิบสอง roll ผมจะได้ เอส เอส อาร์ แน่หนึ่ง หนึ่งตัวนะครับโอเคเรามาเริ่มกันที่สิบ roll แรกใช้เก้าเหรียญนะครับ ปึ๊บ ไป สีแดงไหม ไม่มีเลยโอ้โหที่เห็นนะครับถ้าเป็นสีทองก็คือ เอส อาร์ นะครับสีม่วงจะเป็น R ธรรมดา ถ้าสีแดงนี่คือ เอส เอส อาร์ นะครับคือของที่โอ้โหตัวแรก Dragon Knight อันนี้ผมใช้อยู่นะดีดีดี โอ้โหที่ตัวมัน มีแท้งผมอยากได้เมตากอสมากเลยนะแต่ว่าผมได้แต่ล่างเนี้ย อ๋อสนอแลกครับ แมกนิไมส์ เจเนเซกนี่เยอะมากเลย เผื่อต้องปั้นเจเนเซกแล้วมั้งเนี่ยผมได้เขาบ่อยมากเลย ไปกันอีกสิบ ลูดลงไป สีแดงแดงมา โอ้โหไม่มีเลย ทำไม ทำไมสีทองมันเยอะอย่างงี้วะ โอ้ซายู เอส อาร์ โอ้โหแม็กนี่ไหม เฮ้ยทำไมรอบนี้ normal เยอะมาก เอส อาร์ โหเอ้ยแต่ทอร์นาดัสผมผมมีแล้วนะแต่ว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยมีเยอะคือก็อยากได้มาอัพโอ้อาราคาซาม อืม น้อยจังเลยอะ ไปต่อครับอันนี้ยี่สิบแล้วนะครับไปต่อกันอีกสิบโลโลที่สามสิบ ได้ไหมผมขอละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทาปูโคโค่นี่ครับขึ้นด้านบนโอ้โหมาแล้วทาปูโคโค่ผม สามสิบโล ออก เอส เอส อาร์ หนึ่งตัวนะครับทาปูโคโค่ กาไปไหนโอ้โหอยู่ดีทาปูโคโค่โอ้โห เอส เอส อาร์ ตัวที่สามของผมนะครับตอนนี้ผมมีโฮโอมี เลควาซ่าแล้วก็ทาปูโคโค่นะครับ สุดยอดสุดยอด โหยอยากได้อีกอะ ดิฟอก ผมขออีกตัวได้ไหม ไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วอะขออีกตัวนะ ผมผมสามสิบโลแล้วนะครับเหลืออีกกี่โลเนี่ยไปต่ออีก โลที่สี่สิบ สี่สิบโล มาไหมไม่มาครับชื่อไม่ขึ้นเลย โอ้โหสีทองได้สามอัน น้อยมาก โอ้เกลาดอสนะครับอาคาซามอีกแล้วกาดิวอยทอนดัสโอ้ ครบสามตัว ที่เหลือไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับ ไปต่อกันอีก มา โลที่เท่าไหร่ละห้าสิบปะ ห้าสิบโอ้โห โอ้รอบนี้ได้สามตัวนะครับ เอส อาร์ เหมือนยิ่งกดที่ เอส อาร์ มันยิ่งน้อยหรือเปล่าเนี่ย เอ้ยแต่โอ้ดาร์กไลน์เฮ้ยดาร์กไลน์ผมไม่ค่อยนานๆจะได้เขาทีนะครับ rate เขาออกยากอยู่นะพูดถึงอะ ไลชู ไลชูโอ้โหดากอนไนท์เยี่ยมผมปั้นดากอนไนท์อยู่นะครับผมดีใจมากเลยถ้าได้ดากอนไนท์มา เหลืออีกเท่าไหร่เนี่ยไปอีกโลที่ห้าสิบใช่ไหม ห้าสิบแล้วนะ เฮ้ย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  อะไรอะ Nature ผมได้แซปดอสเหรอผมได้แซปดอส Nature เหรอเมื่อกี้มันขึ้นโชว์อะไรอะ โอ้เบตากรอส อ๋อ เฮ้ยผมได้เบตากรอสครั้งแรก โอ้โหผมได้ทอร์เนดัส ทอร์เนดัสที่เป็นไอ้นี่ครับ nature nature อันนี้นะครับดีมาก nature นี้เป็น nature ที่บวก stat โอ้ ไอ้ตัวนี้มันต้องล็อกไปแล้วปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปล็อกทอร์เนดัสตัวนี้ไว้นะครับ ไปต่อกันอีก ผมต้องใช้เท่าไหร่อ่ะ พันสองร้อยสี่สิบ diamond เมื่อกี้ roll ที่เท่าไหร่ห้าสิบใช่ไหมนี่ roll ที่หกสิบ ไป หกสิบ ถึงร้อยไปวะเนี่ย อือไม่แดงให้กูหน่อยเลย โอ้โหกาชอม อ้าวอาติคุโนะผมมีอาติคุโนะที่เป็น shiny ด้วยนะผมไม่รู้ว่าได้มาตอนไหนเหมือนกันยี่โคตรฟุกเลยอาราคาซามอีกแล้ว อือหือ ไปต่อครับ ไปต่ออีก สองพันสองร้อย ยี่สิบสาม diamond นะครับเมื่อกี้เท่าไหร่หกสิบอันนี้เจ็ดสิบป่ะเจ็ดสิบ ไอ้เหี้ยจะร้อยแล้วนะ เจ็ดสิบโล โอ้ย มันจะดีมากนะถ้าผมจบด้วย เอส อาร์ อีกสักตัวหนึ่งเนี่ย โอ้โห โบเคนเนียนหาง่ายนะครับ มอลเทรส โอ้โหนึกว่าใช้นี่ ไปอีก แปดสิบ แปดสิบครับแปดสิบโลไม่มีสีแดงเลย ส่วนมากสีทองจะออกประมาณสามนะครับ ก็ตัวเดิมๆป่ะมอลเทสอีกแล้ว สนอแลกสนอแลกโอ้สนอแลกสามสองตัว นี่ครับสนอแลกสามสอง ว้าไปครับ เมื่อกี้เท่าไหร่แปดสิบละเก้าสิบ เก้าสิบแล้วสีแดงต้องออกแล้วไหม ยังไม่ออกถามโอ้โหสีทองออกอันเดียว ใจร้ายจังวะ เชี่ย ไอ้ยังไม่โคตรใจร้ายเลยโหแล้วออกลายชูด้วยไม่ไม่ไม่ได้ปั้นไม่อยากได้เลยอะ โอ้โห แต่เบรฟสามนะครับไลจูถือว่าดีอยู่อ่าให้อภัยให้อภัย สุดท้ายครับ ผมหมดแล้วเพชร <laughs> เก้าสิบ โอ้ย จบนะครับผมเหลืออีก สี่ summon ผมจะได้ เอส เอส อาร์ อีกหนึ่งตัวนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรแต่ว่าตอนนี้เพชรผมหมดตัวแล้วจริงๆนะครับ <laughs> หมดแล้วหมดจริงๆนะครับใครที่อยากเล่นเกมนี้ก็ไปหาโหลดกันมาเล่นได้นะครับแต่อย่างที่ผมบอกนะครับผมเตือนทุกครั้งเวลาที่เล่นเกมเถื่อนพวกนี้นะครับ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปเติม ถ้าเติมก็ไม่ต้องถลำลึกเยอะนะครับ ก็เติมนิดๆหน่อยๆพอของปากของคออย่างผมเนี่ยร้อยห้าสิบบาทร้อยหกสิบบาท ก็พอแล้วนะครับ คลิปหน้าผมก็จะมาพูดถึงระบบต่างๆของเกมนี้แล้วกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างเท่าที่ผมรู้นะ เท่าที่ผมเล่นมา ก็จะพยายามแบ่งปันให้ได้มากที่สุดนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะ